สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนนะคะเมื่อนี้ไปข้างนอกมา ไปข้างนอกมาแล้วก็ ขากลับนี่ว่าสิแวะไป ไหว้ปู่ตาค่ะ ปู่ตานะคะ เดี๋ยวฝนตกบ่นี่ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวต้องโทรศัพท์ไปบอกให้เขาเก็บผ้าสักวันเดี๋ยวเด้อเมื่อนี้นั้นมานั้น จะไป ไปกาฬสินธุ์กลับมานะคะ แล้วก็ไปซื้ออุปกรณ์ ของต่างๆเนาะจะได้ร้านเสริมสวยเนาะเมื่อนี้ก็เลยว่า จะไปหาปู่ตาเนาะค่ะพี่น้องเธอได้โชคนำกันเนาะค่ะเนาะเพราะว่า ปู่ตาเพิ่นกระซักซิดอยู่นะ ปู่ผ่าไหมเขาเอิ้นปู่ผ่า เขาเรียกว่าปู่พานะคะ อยู่ที่ ที่ใส่กับ สวนป้า
สวนป่าสมเด็จย่า
อยู่สวนป้าไหมค่ะ ไปค่ะพี่น้องเดี๋ยวใกล้ๆฮอดเดี๋ยว สิพาพี่น้องลงไปเนาะ เดี๋ยวแอดสิพาพี่น้องลงไปเนาะค่ะเนาะ ใกล้ฮอดวันที่สิบหกแล้วเธอมีไผโชคดีนำเนาะค่ะกะ สิลงไปไหว้ปู่ผาแล้วกะ เสียงเสียมสี่เบิ้ง ขอโชคนำปู่เนาะค่ะเธอเฮาสิได้อันมีโชคในวันที่สิบหกนี้ ถ้ามาโดนดน ถ้าดนยังบ่ ลอตเตอรี่ซื้อไว้ก็จนว่าสิเน่าแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะค่ะ มีไผซื้อลอตเตอรี่ไว้หลายอยู่บ่เนาะค่ะ ได้ซื้อลอตเตอรี่ไว้เยอะไหม บางคนก็ซื้อไว้หลายโอ้ยฝนตกตัวนี้ ฝนตกค่ะพี่น้อง ทางพุ้นฝนตกบ่ทางโน้นฝนตกไหมทางโน้นนั่น ฝนตกฝนตก ว่าเขาเล่นสายมันมันไกลเหรอเนี่ย
อืม
อะ แม่นบ่
สายทำอยู่นะเหลืออยู่สิบกิโล พวกเขามองมันก็ถึง
สิบกิโลยังนี่นะไกลๆฮอดเลยเด้อค่ะพี่น้องเดี๋ยวสิลงไปเดี๋ยวสิถ่ายให้พี่น้องเบิ้ง ผู้ใดเบิ้งกะ ถ้าเบิ้งว่าเฮาสิได้ตัวใดมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ ผู้ใดเบิ้งกะลอง ลองเอาไปเสี่ยงโชคลาภเบิ้งเด้อค่ะในวันที่สิบหก พฤษภาคมนี่แหละ ในที่สุดวันที่เรารอคอยก็มาถึงค่ะ เอาหลงซาวตัวนี้ยังบ่ฮอดพี่น้องเลย หลงซาวค่ะยังบ่ฮอดอยู่ ซาวก็ฮอดโคกขม่วงคือเขาว่า ฝนตกฝนตกเดี๋ยวสิถ่ายบรรยากาศนำทางให้พี่น้องเบิ่งเด้อ นี่แหละค่ะ บรรยากาศเนาะ ฝนตกพี่น้องมาตะกาฬสินธุ์ไหมค่ะ ก่อนสิกะก่อนสิเข้าบ้านเฮากะสิอั่น แวะหาผู้ผ่าขอโชคนำเพิ่น เอ็ดเพื่อแฟนคลับนี่แหละค่ะเพราะว่าบ่ได้ไปเนาะไปหาอาจารย์น็อตกะบ่ได้ไปเพราะว่า เพิ่นเปิดวันที่สิบหกเด้อค่ะแฟนคลับบอกว่าให้เอ็ดไปหา อาจารย์น็อตอยู่ แต่ว่าแอดบ่ได้ไป บ่ได้ไปเพราะว่าหยังบ่ เพราะว่าอัน เพราะว่าอาจารย์น็อตเพิ่นเปิดวันที่สิบหกค่ะก็เลยบ่ได้ไปเนาะค่ะเนาะ เอาพี่น้องกลับไปน้ำกัน ขับรถไปน้ำกันนี่แหละนั่งรถไปน้ำกันนี่แหละค่ะ นี่แหละ อันนี้โคกคำม่วงฮอดโคกคำม่วงแล้วอีกจักน้อยนี่แหละค่ะเดี๋ยวก็ฮอดแล้วล่ะ ก็เป็นกำลังใจให้เด้อค่ะพี่น้องเอ๋ย บ่ได้พักผ่อนเลยแต่ละมื้อละเว้น แอดกะ อันนั้นไหม ลงตัวเลขกะเอาคลิปลงพิษกะ แก้ไขให้แล้วเด้อพี่น้องเด้ออย่าว่าจังสันจังสีเด้อแก้ไขให้เรียบร้อยแล้วค่ะ มันหลงไหมมันหลงซาวไหมว่าเจ้าของเอาคลิปลงถือผัดเป็นอีกคนละคลิปเนาะ มันก็เลยเป็นอีกคลิปหนึ่งค่ะนะ อ่ะเดี๋ยวใกล้ฮอดมองเดี๋ยวสิถ่ายให้แฟนคลับเบิ่งอีกทีนึงเด้อค่ะเด้อ ฮอดแล้วค่ะพี่น้อง ฮอดแล้วฮอดแล้ว ถึงแล้วค่ะ ถึงแล้วถึงแล้วพี่น้อง นี่แหละ เลี้ยวรถเข้าไปเลย
พุทธวายหลาย
นี่แหละค่ะฮอดแล้ว ปู่พาศาล ศาลหลวงปู่ พาดงขวางเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวสิพาพี่น้องลงไปเนาะค่ะเนาะไปลงไปนำกันเนาะค่ะ ไปกราบขอพร ขอโชคนำมันปู่เนาะค่ะเนาะไปไปพี่น้องลงไปนำกันค่ะ แล้วค่ะพี่น้องเมื่อนี้นั้นมากับน้องสาว มากับน้องสาวเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็คือ ศาลหลวงปู่พาดงขวางเนาะค่ะเฮาสิมาขอโชค กับอันปู่เนาะค่ะเนาะ ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะ เห็นไหม แล้วค่ะ มีโอกาสแล้วก็มาถ่ายเนาะค่ะ เพราะว่าใกล้มือแล้วพี่น้องวันที่รอคอยก็ มาถึงแล้วนะคะนะ อันนี้เป็นบริเวณค่ะ อันนี้ก็มีคนมาทำความสะอาด กะสะอาดสะอานพี่น้อง มันเป็นป่านะ อยู่นี่เป็นป่า เอ่อ จะเขาเอิ้นว่าจังไดดอก แต่ว่าแอดกะ ผ่านไปผ่านมา ผ่านไปผ่านมากะ มากราบไหว้ขอ พรขอโชคนำเพิ่นเนาะค่ะเนาะ เอาจังไดเด้อพี่น้องเด้อ จังไดเนาะเฮากะ ตามน้องสาวมาเมื่อนี่ ตามน้องสาวมาค่ะ ถ้าเบิ่งก่อน มาขอโชคนำเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดผ่านไปผ่านมาพี่น้องเขาเจ้ากับพากันกี้กีกเนาะค่ะ พากันกีกเพราะว่าหยังบอกเพราะว่าทุกคนก็นับถือเนาะค่ะเนาะ นับถือเพิ่น บ่ข้ามบ่กายแม่ค่ะ ถ้าเบิ่งน้ำน้องสาวนี่ล่ะค่ะพี่น้องบ่รู้ว่าเพิ่นสิเสี่ยงอันเสียมสีเพิ่นสิได้ตัวใดเธอเฮามีโชคนำเพิ่นเนาะค่ะ เฮามีโชคนำเพิ่น ได้ตัวใด ฮะได้ตัวใด
เลขหก
เบิ่งเลยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ น้องสาวได้ตัวไหน ต้องหมุนมาอย่างนี้
สิบสอง
อันนี้อันนี้เป็นเลขสิบสองค่ะพี่น้อง ผู้ใดเลียวเห็นเป็นเลขใดค่ะแอดเห็นเลขสิบสองนี่นี่
ไม่ได้บอกหวยนะ
แม่นบอกไกล
<laughs> ไม่ได้บอกหวยนะ
ไม่ได้บอกดอกค่ะอันนี้ก็เป็นเสียมสี่เพิ่นเสียงใด
แล้วถ้าใครที่มองว่าเลขอย่างนี้
บอก เอาเสียงเบิ่งอีกจักเทื่อก็ดู อธิษฐานขอโชคนำเพิ่นได้เฮ้ยให้แฟนคลับได้นำในเด้อ น้องสาวนี่เพิ่นเป็นคนกินเจเด้อค่ะพี่น้อง น้องสาวนี่ อันที่เพิ่นเข้ามาไหว้ปู่มื้อนี้น่ะเพิ่นนั่นเป็นคนกินเจนะคะ ใกล้ตกกินเจอันนั้นได้นอนจักปีละ อันนี้ตัวเลขรอบที่สองได้เลขอะไรนี่
อาจจะเป็น
ฮะ
สี่หรือเปล่า
เลขหนึ่งว่ะ ไม่ใช่เลขเลขอะไรนี่ โอ้แม่นเลขหนึ่งบ่
จักแลจักปูเพิ่น
เลขหนึ่งคือเลขสี่อันนี้
จักปูเพิ่นให้ออกเลขอย่างแต่เราดูคือเลขสี่
น่าจะเป็นฮะ
สี่บอลหนึ่ง
เลขหนึ่งเฮ้ย
อืม
แอดเหลียวเห็นเป็นเลขหนึ่งค่ะพี่น้องเห็นเลขตัวใดคะ จะเป็นเลขหนึ่งนะบางคนก็อาจจะเห็นเป็นเลขสี่แต่ว่า มั่นใจว่าเป็นเลขหนึ่ง สรุปแล้วได้เลขหนึ่งกับหนึ่งหนึ่งสองเนาะ เนาะไกลเนาะ
แม่น
โอ้เป็นหนึ่งหนึ่งสองค่ะพี่น้อง อันอันเจ้าของนั้นกินเจมาจากปีแล้ววะ
กินได้หกปีแล้วค่ะ
บอกเฮ็ดจะได้คือมากินเจเบ้าให้แฟนคลับเบิ่งกะดูที่มาเสี่ยงดวงมื้อนี่
ตอนแรกก็กินทุกสามวันห้าวันเจ็ดวัน วันนี้เราลองกินเดือนหนึงวันนี้เรา ทางสถานธรรมเขาแล้วว่าให้ อันกินเจตลอดชีวิตซะเพราะว่าตัวเองก็กินเจได้แล้วก็เลย
อืม
ก็เลยว่า เออ ก็เลย โทรสั่งอาหารเจมากินจากสถานธรรมมากอะ สี่ร้อยห้าร้อยเฮาก็กินได้เฮาก็ติดแล้วนะคะหมายถึงว่าเฮาเฮากินเนื้อสัตว์บ่ได้เลยนะคะ
จ้า
ก็เลยเป็นว่ากินเจตลอดเลยจังซี่นะคะ
สรุปแล้วว่า กินเจมาทั้งหมดจักปีก็
ค่ะ ประมาณหกเจ็ดปีแล้ว
ฮอดหกเจ็ดปีแล้วบ่
แม่น
โอ
มาอยู่บ้าน้เฮาก็ได้ สี่ห้าปีแล้วเด้ ไปอยู่พุ่นก็กินก้อนนั้นอีกอะ
อ้าว
รวมๆลาวนี่ล่ะ
อ่า
ก็เลยว่าก็บ่ได้ทานเนื้อสัตว์ท่านนั้นก็กินไข่อยู่หลังเธอก็ได้กินอยู่แต่ส่วนมากสั่งทางสถานธรรมมาแล้วก็เอามาเฮ็ดกินเองมันจะมีครบทุกอย่างค่ะ
อืม
มีปลาเค็มเจ มีหมูเจ มีไก่มีหมูพริกไทยหลายอย่างค่ะ
จ้า เนาะ
มีหมูยองใส่ข้าวต้มกินก็ได้ถ้ามั้นเฮาอยาก
โอ
เว้นทุกวันศีลหยังก็เฮาก็ลองกินเบิ่งก็
ลองกินเบิ่งเนาะ
กินเบิ่ง
บางคนเขาก็อยากกินเจว่าเธอบางคนเขาอยากกินเจเนาะค่ะเนาะ
เออกินเจเป็นจั่งใดกินมั่งเป็นจั่งใดเฮาก็ลองกินเบิ่งค่ะ มันก็ดีกับตัวเองเนาะ ก็เฮาแต่ว่าอ้วนน่ะกินขนมค่ะ
จ้า
กินของหวานหลายก็เลยอ้วน
มื้อนี้นั่นกายมารถพามาแวะปู่ผาเนาะ
จ้ะก็เลยพาพี่น้องเฮามาเบิ่งว่าเออบางเทื่อได้โชคได้ลาภนำหาปู่เพิ่นให้เลขหาไผมีบุญวาสนาก็อาจสิ ได้กับตัวเองเนาะแต่ว่าเฮาก็พามาเนาะ
ค่ะ จ้ะ
ก็แล้วแต่ดวงของไผของมันอ่าขอบคุณกูเนาะ
ผู้ใดกินเจก็ถือว่ามีบุญหลายแล้วพี่น้อง อันนี้ก็เฮากะ เธอได้โชคกะอยากให้ท้ายท้ายทอดให้แฟนครับเบิ้งเพื่อเป็นแนวทางเนาะใกล้เนาะ
แม่น
ท้ายทอดให้แฟนอันครับเบิ้งเพื่อเป็นแนวทาง ตัวเลขที่ได้มาเมื่อนี้ก็มีหนึ่งสองกับ
นี่ หนึ่งสองกับเลขเลขหนึ่งหลังคนก็เลยว่าเป็นเลขสี่ก็แล้วแต่ไผสิพิจารณาเอาในดุลพินิจเจ้าของนะคะ
เนาะ
เขาก็
ก็บ่ได้ว่าอยากให้อัน
ก็ได้หนึ่งสองกับกับอย่างก็สี่บอก
หนึ่งสองแล้วก็กันว่าเลขหนึ่งเลย
เออเลขหนึ่ง
เนาะ
เออ
แต่ว่าก็แล้วแต่คนเบิ้งเนาะแล้วแต่คนเบิ้งเนาะ
ก็แล้วแต่ แล้วแต่
เฮาเบิ้งเพิ่นว่าเป็นเลขอันหนึ่งหั่นนะตัวตัวเบิ้งเป็นเลขหยังเอาเจ้าของเจ้าของ
มันมันเป็น ทุกคนแบบว่าเป็นเลขสี่ว่าก็ก็แล้วแต่เฮาว่าเฮาเฮา
นี่ โอ้ตัวว่าเป็นเลขสี่บ่
ค่ะ
โอ้เอาก็อาจจะเป็นสี่สองสี่หนึ่งก็ได้เนาะเฮ้ย
ค่ะ
แม่นบ่
แม่นค่ะถ้าสนใจกินเจกับมาหาเด้อค่ะ
โอ้ทักมาแม่นบ่
ค่ะทักมาเลยมันจะมีอาหารสำเร็จไว้กินอยากกินแบบใดก็จะมีเมนูให้เลือก
โอ้เจ้าของขายอาหารเจพร้อมบ่เดี๋ยวนี้
ค่ะค่ะขายอยู่ค่ะขายพร้อม้
โอ มีหยังแน่อาหารเจ
แต่มันจะเป็นเมนูหลายอย่างค่ะมีสำเร็จกินเลยก็มีมีหมูแดดเดียวก็มีหมูหยองก็มีแบบว่าเราเอามาเวทมาอย่างก็มีพวกปลาเค็มปลาอย่างมันจะก็เป็นชิ้นมาเลย้อะค่ะเพราะเขาปรุงมาแล้วเขาอัด
โอ โอ้ยให้แฟนครับ ให้แฟนครับถึกเลขเนี่ยเขาจะได้มาสนับสนุนเฮา
ค่ะ ค่ะค่ะ
เนาะ
อันนี้ก็ถ้าลองกินเบื้องนอกมันก็ดีกับร่างกายเรานำแล้วก็ได้บุญกุศลนำเนาะ
จ้า
ทำบุญกับอันนี้พร้อมนะค่ะเอาสั้นนี่แหละค่ะ
นี่ละค่ะพี่น้องเนาะเฮากะชมบรรยากาศวะบรรยากาศอันเครื่องสารนะคะตะกี้นั่นต่ำๆค่ะพี่น้องแตะก่อนนะต่ำๆนะคะ มันแตะก่อนมันก็ต่ำๆวันนี้เพิ่นกะมีคนโชคดีเนาะค่ะเพิ่นกะมาเฮ็ดศาลให้เนาะเอาจังใดก็เป็นกำลังใจให้สุขุสุคนเด้อพี่น้องวันที่สิบหกนี้เนาะค่ะเนาะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ เดี๋ยวแอดจะถ่ายไอ้บริเวณใกล้ใกล้จะเฝ้าพี่สกอนพาไปเบิ้งอันนี่แม่พาไปเบิ้งอันต้นไม้นะแม่
อ๋อตรงบริเวณรอบของตัวเลข
หาตัวเลข โอ้เบิ่ง
เบิ่งตัวเลขนี้
เออนี่ละนี่ละ นี่ละ มาหาเบิ่งดวงอยู่ต้นนั้นอันนี้ต้นหยังต้นสักบ่ ซองเบิ่งกันดูไกล เพิ่นคืออันนั้น หาเบิ่งดูมีตัวเลขอยู่บ่ เพื่อเพิ่นให้โชคว่า
ค่อยก็ต้องเอาต้นใหญ่ๆนะ
มาหาเบิ่งกันดูเบิ่งต้นผุนบ่
เออ ไปเบิ่งต้นที่เพิ่นมัดผ้าไว้
ไป ไปพาไป เออไปพาไปเนี่ย ไปพี่น้องตามน้องสาวไปเบิ่งเทิน เฮาตาดีดวงดีเนาะ ไปน้ำคนนั้น มีบุญเพราะว่าเพิ่นบ่กินเนื้อสัตว์เด้ เพิ่นกินเจ บ่รู้ว่าเพิ่นสิพาหาต้นใดเนาะค่ะเนาะ ลองดูนะคะ ลองเบิ่งซะก่อน ว่าเพิ่นสิเห็นต้นใด คันคนมีบุญเพิ่นก็สิบอกเองดอกแอดว่า โอ้ยหาอันนั้นเนี่ยใกล้เอ๋ยเทิน แฟนคลับมีโชคนำ น้องสาวนะเพิ่นเป็นคนบ่กินเนื้อค่ะอันนี้เป็นน้องสาวลาของแอดเนาะ มานำกันกันเลย เออมาขอเบิ้งโชคลาภเนาะ เพื่อพี่น้องอยากลุ้นในวันที่สิบหกนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้สุปุสุคนเนาะค่ะ เอากระถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ้งเนาะค่ะเนาะบ่ได้ไปไทย เอ่อบ่ได้ไปไกลโควิดกะ สาวกะ สิไข่สิซาอีหยังค่ะเพิ่นกะเพิ่งเปิดเนาะค่ะ กิจการใดๆก็ได้ แอดก็เริ่มเปิดร้านเฮ็ดผมแล้ว อันนี้ก็เป็นบริเวณเนาะค่ะเนาะ มาเบิ่งน้ำกันเฮ้ย เดี๋ยวเห็นบ่พี่น้องเบิ่งซอยกันเด้อค่ะผู้ใดเห็นตัวใด
ต้องให้แฟนคลับเบิ่งเนาะแฟนคลับอาจสิเห็นชัดกว่าอันแค่เฮาก็ได้นะบางทีเพราะว่าเฮาก็พามาเบิ่ง
เบิ่ง
อันนี้มันเป็นต้นแดงเนาะ
ต้นแดงแสดงว่ามีคนถือเลขด้วยนี่อยู่นี่
ค่ะ แม่นต้องมีคนมีบุญถึกแน่ล่ะเพราะว่าบุญเก่าเพิ่นก็มีเด้เพิ่นจะถือก็บางทีแฟนคลับอาจสิ
เอาเอานี่มาเบิ่งตัวนี้ด้วย
เอออาจสิเห็น
นี่ไหมใกล้
เห็นกว่าเฮา
นี่ไหม เห็นบ่นี่
จ้ะ โอ้ค่ะ
ตัวใดตัว
แต่ตัวตัวนี้ก็เห็นชัดอยู่เนาะแฟนคลับเนาะ
เลขเลขหยังเอาเว้ากันดู
อันอันนี้มันก็เป็นหนึ่งนำแปดนำเนาะแต่ว่าก็
แม่นบ่
ก็ หนึ่งนำแปดนำแล้วแฟนคลับกับเบิ้งเบิ้งซอยกันนี่ละวะแต่แต่ แต่สิเป็นตัวใดก็
เจ้าของเห็นตัวใดชัดๆเอาเว้าชัดๆ
อืม ไม่ชัดก็ คือว่า แปดนี่มาอยู่แล้วได้แฟนคลับเห็นตัวเดียวนี่แหละค่ะหนึ่ง
ใส่สีก็ดูว่าเลขแปดโอ้
อ๋อตัวนี้ก็เลขแปดเนาะผมมันนี่เนาะเลขหนึ่งก็ตรงมัน้นี่เนาะแต่ว่าเป็นเจ็ดอยู่แล้วค่ะเด้อ
โอ แปดหนึ่งเจ็ดบ่
แม่นค่ะแม่น
โอ้สามตัวเลยบ่เฮ้ย
แม่น แต่ว่าอัน
พี่น้อง อ๋อ
มันมันมันเห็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 นประมาณนี้นะคะ
เดี๋ยว เห็นมองนี้เนาะ
ค่ะค่ะ
เห็นมองนี้เนาะเอาสีให้เพิ่นไหมเบิ่งอีกจักรอบก็ดู
อันนี้ก็เป็น
แปด
แปดเนาะนะ
แปด
นี่ก็จะเป็นหนึ่ง้ตัวนี้ก็จะเป็นเจ็ดเนาะ
โอ แปดนี่มันนอนเนาะเลขหนึ่งมันตรงลงมามันบ่
ค่ะ แม่นเจ็ดมันจะเป็น ขีดนิดนึงไงสิเนาะ
แปดหนึ่งเจ็ดบ่
ค่ะ คิดคิดว่าจังสันนะคะ
โอ้พี่น้องเบิ่งเอาเด้อค่ะเด้อน้องสาวเห็นแล้วสามตัว แปดหนึ่งเจ็ดอันนี้ถูกว่าถูกกับบ่แน่ใจนะคะแต่ก็อยากให้ทุกท่านโชคดีนะคะ
แต่ว่าอัน ค่ะ
โปรดใช้วิจารณญาณนะ
แล้วแล้วแต่บุญเฮาเนาะแล้วแต่บุญเฮาเนาะซื้อน้อยซื้อหลายก็ได้
อันนี้ก็เฮาก็บ่รู้คือกันเพราะว่าเฮาลอง
ค่ะ
ทายให้แฟนคลับเบิ่งซื่อๆเธอมีโชคเนาะค่ะผู้ใดตาดีก็ได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ้าวเป็นกำลังใจให้ทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะเนาะ
โชคดีนะ
แปดหนึ่งเจ็ดบอกไกล
ค่ะ
แปดหนึ่งเจ็ดพี่น้อง น้องสาวว่าจังสันแปดหนึ่งเจ็ดว่าสัน
โอ้ลูกกะให้โชคให้ลาภเด้อมากราบมาไหว้เนาะ
เฮามากับคนอันมีบุญบ่กินเนื้อสัตว์เฮาก็คิดว่าเฮาอาจจะโชคดีนะพี่น้องเนาะ ก็บ่รู้คือกันนะคะต้องลองเบิ่งนะ ก็ฝากไว้เพื่อเป็นแนวทางเด้อพี่น้องเด้อนะคะเป็นกำลังใจให้สุขุสุขคนเนาะ ฝนก็ ทำท่าว่าสิตกเดี๋ยวนี้ นะคะ ฝนก็ทำท่าว่าจะตกนะคะ ได้ได้ตัวเลขบ่
เลขได้ตัว
ได้อยู่ได้ยี่สิบสามสองสาม
โอ้
ได้เลขหยัง
โอ้
สองสาม
แน่
โอ้ขอปูแล้วมันบ่
อ่า
ขอแล้ว
โอ้ เอาละค่ะพี่น้องเฮาก็มาไหว้ปู่แล้วปู่พาดงขวางเนาะค่ะเนาะ กะ แอดกะ ลองเบิ้งเนาะค่ะเนาะมันเป็นตัวเลขที่มากับน้องสาวเนาะก็บ่รู้ว่าตัวเลขที่ใดมาเฮาจะมีโชคบ่พี่น้องก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ้งเนาะค่ะเนาะ น้องสาวเพิ่นกะเสี่ยงเซียมซีแล้วก็เห็นอยู่ต้นไม้เนาะค่ะเนาะเห็นต้นไม้สามตัวเพิ่นว่าต้นไม้แปดหนึ่งเจ็ด แปดหนึ่งเจ็ดว่าซั่นเลขแปดอันนอนอยู่เลขหนึ่งอันผ้ากลางเนาะแล้วก็เห็นเลขเจ็ดอยู่ทางถึงเพิ่นว่า อันนี้เว้าสู้แฟนคลับฟังซื่อๆหรอกค่ะ ไม่รู้ว่าจะถูกหรือไม่ถูกนะต้องลองดูนะคะ แล้วก็เสี่ยงเซียมสี่เพิ่นได้นั่นหนึ่งสอง เพื่อที่สองมาได้อันอีหยังก็ได้เลขหนึ่งเนาะโอ้ยเอาออกก่อนพี่น้องลืม <laughs> ลืมไปว่าอยู่คนเดียวไม่ไม่ต้องใส่ก็ได้เนาะ อันเพิ่นได้อันเสี่ยงเซียมสี่เพิ่นได้หนึ่งสองแล้วก็ได้เอ่อเลข เลขหนึ่ง หนึ่งหนึ่งสองเพิ่นผัดว่าเห็นเลขซี่ได้พี่น้องเนาะค่ะเนาะ เอาลองดูนะคะ ลองดูนะคะเอาเป็นกำลังใจให้สุขุทุกคนนะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ โชคดีนะคะพี่น้องเนาะขอให้ทุกท่านโชคดีในงวดวันที่สิบหกนี้นะคะ สวัสดีค่ะ